แม้ประชากรผู้หญิงจะมีจำนวนกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ แต่ในโครงสร้างของสังคมไทยจากค่านิยมและความเชื่อ ผู้หญิงกลับมีโอกาสน้อยกว่าในแทบทุกมิติ ทั้งทางเศรษฐกิจ การศึกษา การเมือง หรือแม้แต่การตัดสินใจในครอบครัว จากจุดเริ่มต้นที่ไม่เท่ากัน ผู้หญิงจึงต้องใช้ความพยายามมากกว่าเสมอเพื่อให้ได้การยอมรับ ไม่ใช่เพราะผู้หญิงขาดศักยภาพ แต่เพราะเส้นทางมักเต็มไปด้วยอุปสรรคที่มองไม่เห็น แต่มันอยู่รอบตัว สิ่งที่ผู้หญิงต้องการไม่ใช่ความช่วยเหลือ แต่คือโอกาสที่เท่าเทียม เพื่อจะได้ลุกขึ้นยืนหยัดและเปลี่ยนชีวิตด้วยมือของตัวเอง โลกของผู้หญิงไทยได้เปลี่ยนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เธอกล่าวไว้ว่ารัฐจะสนับสนุนบทบาทของสตรีไทย ในการมีส่วนร่วมพัฒนาประเทศอย่างเสมอภาค ด้วยการปกป้องสิทธิของสตรี ปรับปรุงกฎหมายที่คุ้มครองสตรีที่ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัว และดึงศักยภาพของสตรีให้มีส่วนร่วมทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง รวมถึงการจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาบทบาทสตรีไทยให้เท่าทันโลกยุคใหม่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนที่ไม่ใช่แค่การให้เงิน แต่คือการให้โอกาสให้ผู้หญิงได้ลุกขึ้นยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง มีรายได้ มีสิทธิ มีศักดิ์ศรี และมีพลังในการกำหนดชีวิตของตนเอง ผ่านเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ที่ผู้หญิงในชุมชนต้องรวมกลุ่มกัน ค้ำจุนกัน เป็นทั้งผู้กู้และผู้ค้ำ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อผู้หญิงรวมตัวกัน พลังเล็กๆ จะก่อตัวเป็นพลังยิ่งใหญ่ จากเพียงไม่กี่คน จะพัฒนาสู่กลไกเศรษฐกิจระดับรากหญ้า ในช่วงเริ่มต้น กองทุนนี้อาจเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ แต่เมล็ดพันธุ์นี้ถูกหยั่งรากลึกลงในหัวใจของผู้หญิงไทยทั่วประเทศ และเริ่มเติบโตเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันด้วยความเข้าใจ ความเข้มแข็ง และความหวัง ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงมันนับไม่ถ้วน จากเงินก้อนเล็กๆ กลายเป็นฟาร์มไก่ จากกลุ่มเลี้ยงปูดำ กลายเป็นธุรกิจชุมชน จากเงินเพาะเห็ดก้อนแรก กลายเป็นรายได้ประจำเดือน จากภูมิปัญญาเรื่องผ้า ทั้งการทอและการย้อมคราม กลายเป็นอุตสาหกรรมสร้างชื่อ จากกลุ่มตัดเย็บผ้าเล็กๆ กลายเป็นผู้ส่งออกสินค้าแฮนด์เมดรายใหญ่ แม้จะมีผู้หญิงบางคนที่เคยล้มลง สูญเสียสามี สูญเสียอาชีพ แต่ด้วยพลังของกองทุนและเครือข่ายผู้หญิงรอบตัว ทำให้พวกเธอสามารถลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง และลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแรงกว่าเดิม หลายคนบอกว่าผู้หญิงทำได้แค่อยู่ในครัว แต่พวกเธอพิสูจน์แล้วว่า ครัวเล็กๆ ก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่สร้างอาชีพ ด้วยฝีมือการทำอาหาร เครื่องปรุงธรรมดา ก็กลายเป็นน้ำพริกที่ขายทั่วประเทศ ขนมอบก็กลายเป็นแบรนด์เบเกอรี่ประจำชุมชน หรือแม้แต่อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็เกิดขึ้นได้จากความสามารถของผู้หญิง แม้ประเทศไทยจะเผชิญความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาหลายครั้ง แม้จะมีความพยายามจะยุบ เลิก หรือทำลายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยสั่นคลอน คือพลังของเครือข่ายผู้หญิงไทยทั่วประเทศ จากหมู่บ้าน สู่ตำบล จากอำเภอ ถึงจังหวัด และส่งต่อสู่ระดับชาติ เรากล่าวได้อย่างภาคภูมิว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คือกลุ่มผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในประเทศไทย ด้วยสมาชิกกว่า สิบหก ล้านคน ในปีที่ผ่านมา กองทุนได้ลงพื้นที่ทั้งสี่ภาค เพื่อรับฟังเสียงจริงจากพี่น้องสมาชิก เพราะเราเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการรับฟัง ข้อเสนอแนะมากมายจากสมาชิกกลุ่มต่างๆ บางเรื่องเริ่มดำเนินการแล้ว บางเรื่องอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อม แต่ทุกเสียงเรารับฟัง และให้ความสำคัญ ภายใต้วิสัยทัศน์ของผู้นำหญิงคนใหม่แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทย กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กำลังปรับภาพลักษณ์ให้ทันสมัย เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ สามารถยืนเคียงข้างกับองค์กรสตรีระดับนานาชาติได้อย่างภาคภูมิ เราเดินหน้าเข้าสู่โลกดิจิทัล ด้วยการเปิดให้สมัครสมาชิกใหม่ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อให้ผู้หญิงทุกคนเข้าถึงโอกาสได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคย และในปีนี้เราพร้อมเปิดเวทีใหม่ให้กับพลังของผู้หญิงรุ่นใหม่ ภายใต้โครงการ Empower Young Women โอกาสของผู้หญิงเจนใหม่ กับการประกวดโมเดลธุรกิจสำหรับนักศึกษาหญิงระดับมหาวิทยาลัย ชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าแสน บาท เพื่อให้เกิดสมาชิกรุ่นใหม่ และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิง มีแนวทางในการประกอบธุรกิจ เราปรับตัวเชื่อมโยงเทคโนโลยี นวัตกรรม และโลกอนาคต เพื่อให้กองทุนนี้ยังคงตอบโจทย์ชีวิตของผู้หญิงไทยทุกวัย ทุกภูมิภาค เพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงไทยทุกคนมีศักยภาพ ถ้าได้รับโอกาส และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะยังคงเป็นโอกาสนั้นสำหรับผู้หญิงทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกหัวใจ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สร้างโอกาสเพื่อผู้หญิงไทย